สวัสดีครับทุกคนกลับมาพบกับการรีวิวปากกาหมึกซึมนะครับ วันนี้ผมจะมารีวิวปากกาหมึกซึม ด้ามไม้มะเกลือนะครับ ไม้มะเกลือก็คือไม้ที่มี เนื้อไม้สีดำนะครับ เป็นไม้ของไทยนี่แหละนะฮะไม้มะเกลือ แล้วก็ตัวฝานะครับเป็นทองเหลือง ซึ่งเจ้าตัวนี้นะครับเป็นปากกาที่ไม่มียี่ห้อนะครับ เจ้า ฝาทองเหลืองตัวนี้เนี่ยไม่มีคลิปหนีบแล้วก็เป็นทองเหลืองตันนะครับ ก็ ทองเหลืองเลยอะตันๆเป็นดุ้นๆเลยนะครับ แล้วก็ด้ามจับก็เป็นทองเหลืองนะครับ ระบบสูบหมึกตัวนี้เป็น ระบบสูบหมึกแบบเดียวกับของลามี่นะครับ แค่รูปทรงมันจะไม่เหมือนเท่านั้นเองนะครับ แล้วก็ ไซส์ของนิปตัวนี้เนี่ย มีขนาดก้ำกึ่งระหว่าง F กับ M นะครับก้ำกึ่งกันตรงนี้ นะครับ เดี๋ยวมาลอง เขียนกันนะครับว่า จะเป็นยังไง สมุดผมจะ ไม่ได้เป็นสมุดเฉพาะอะไรนะครับ ก็เป็นสมุดปกตินี่แหละ นะครับ เดี๋ยวมาลองดูกันว่า น้ำหมึกจะออกมาดีไหมนะครับ ตัวนี้นะครับเป็นปากกาหมึกซึมที่ มีราคาไม่แพงนะครับ แล้วก็ ให้น้ำหมึกที่ค่อนข้างไหลลื่นเลยนะครับ แล้วก็เวลาเราเขียนแบบ กลับหัวเนี่ยนะครับกลับด้านมันนะมันก็ เขียนได้นะครับทำให้ ภายในปากกาด้ามเดียวเนี่ยเรามีขนาดเส้น2ไซส์เลยนะครับ คือไซส์ใหญ่แล้วก็ไซส์เล็ก ส่วน ความเป็นสปริงของ nib เนี่ยตัวนี้ทำไม่ได้นะครับ เพราะว่าตัว หัว nib เนี่ยมันเป็นสแตนเลสนะครับ การขึ้นเบาลงหนักเช่นกันครับทำไม่ได้เลยนะครับ แต่ว่า มีอัตราการป้อนน้ำหมึกที่ค่อนข้างลื่นไหลนะครับ แล้วก็ป้อนน้ำหมึกออกมาได้ เยอะเลยแหละเนี่ยนะครับ ถึงกับเปียกกันเลยทีเดียวเนี่ยนะครับ ก็ สำหรับเจ้าปากกาตัวนี้นะครับ อย่างที่บอกมัน ไม่มียี่ห้อนะครับ เป็นปากกาที่ไม่มียี่ห้อไม่มีแบรนด์เลย แต่ว่า ด้วยวัสดุของมันนะครับ มันทำให้เป็นปากกาที่ค่อนข้างจะ ดูมีราคาเลยทีเดียวนะครับ พอสวมฝาเข้าไปเนี่ย และยิ่งฝาเนี่ยเป็นแบบหมุนเกลียวอย่างเงี้ยด้วยนะครับ เนี่ยฮะมัน หน้าตาดูธรรมดาบ้านๆมากเลย แต่ราคามันไม่แพงนะครับ ตัวเนี้ย ถ้าผมจำไม่ผิดราคามันจะอยู่ที่เรทราคาประมาณสัก170 ถึง 180 บาทไทยนะครับ ก็เป็นปากกาหมึกซึม1ด้ามที่ค่อนข้างจะดูดีเลยทีเดียวนะครับ ไม่ต้องดูแลอะไรเลย ส่วนทองเหลืองตรงเนี้ย พอใช้ไปสักพักหนึ่งนะครับ มันจะหมอง ซึ่งเป็นธรรมชาติของทองเหลือง เราก็ใช้น้ำยาขัดอาจจะเป็นบัสโซหรือว่าวีนอนก็ได้นะครับ แต่ส่วนตัวแนะนำให้ใช้วีนอนจะดีกว่า นะครับ แล้วก็ตัวนี้นะครับบอกก่อนว่า มันไม่สามารถที่จะเอาฝามาสวมท้ายได้นะครับ เพราะว่า มันไม่ได้ออกแบบมาแบบนั้นนะครับ มันออกแบบให้เราเปิดออกมา เราก็เอาฝาวางไว้ที่ที่หนึ่งแล้วเราก็ จับปากกาเขียนนะครับ ซึ่ง เป็นปากกาหมึกซึมไม่แพงที่ไม่แพงนะครับ แต่ว่าต้องยอมรับก่อนว่ามันไม่มีแบรนด์ ก็คือว่ามันไม่มียี่ห้อนะครับ แต่ดูโดยรวมแล้วเนี่ย เดี๋ยวผมจะหาปากกายี่ห้อตัวหนึ่งมาเทียบให้นะครับ เอาเป็นอันนี้แล้วกันนะฮะ ตัวเทียบเนี่ยใช้เป็น Jinho X450 นะครับ นี่ ตัวแดงคือ Jinho X450 ส่วน ไอตัวที่ผมรีวิวอยู่เนี่ยคือตัวนี้นะครับ มันดู เนี่ย ความหรูหราดูไม่ต่างกันนะครับ เพราะว่าอย่างแรกต้องเข้าใจว่าตัวนี้มันเป็นไม้แล้วก็เป็นทองเหลืองนะครับ ส่วนตัวนี้ เป็นพลาสติกนะครับ ด้ามตัวหัวเป็นพลาสติกตัวด้ามเป็นโลหะ นะครับ แต่ริ้วลายบริเวณนิบปากกาเนี่ยตัวนี้อาจจะด้อยกว่านิดหน่อย เพราะว่า มันไม่มีแบรนด์ไม่มียี่ห้อนั่นเองนะครับ แต่ว่าโดยรวมแล้วเนี่ย มันเป็นปากกา หมึกซึมด้ามหนึ่งที่ดูดีเลยทีเดียวสำหรับใครที่ชอบวัสดุที่เป็นธรรมชาตินะครับ เป็นทองเหลืองเป็นไม้นะครับ ฝาก็เป็น ทองเหลืองอย่างนี้นะครับ ก็ ใครอยากได้ลิงก์ร้านที่ผมซื้อเนี่ย คอมเมนต์ไว้นะครับ เดี๋ยวผมเอาลิงก์มาแปะไว้ให้นะ โอเคครับ ก็ ขอบคุณสำหรับการรับชมนะครับปากกาหมึกซึม1ด้ามที่ราคาน่าใช้ราคานี้บอกเลยว่านักเรียนนักศึกษาจับได้แบบว่าสบายมากนะครับ ไม่กระทบกระเป๋าตังค์แน่นอนนะครับ ราคานี้ โอเคครับ ขอบคุณครับ